สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาหารกับอาการไอนอกเหนือจากนี้นะคะจะพามาติดตามเรื่องของวิธีการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตพร้อมคำถามและคำตอบที่ว่ามีโอกาสที่จะรักษาหายขาดหรือไม่ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะจะพาไปติดตามเรื่องราวการให้ของจิตอาสาที่ดูแลช่วยเหลือสังคมมาเป็นระยะเวลานานจนตอนนี้สิ่งที่ทำผลิดอกออกผลกลายมาเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ โรงพยาบาลราชวิถีจัดกิจกรรมเปิดวอลวิ่ง The Ambulance Run สองพันยี่สิบสาม เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินส่งต่อการให้เพื่อหลายชีวิตสนใจสมัครออฟไลน์ที่ลานน้ำพุหน้าอาคารสิรินธรโรงพยาบาลราชวิถีหรือลงทะเบียนออนไลน์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง แล้วพบกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนเบญจกิติค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวลด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาการไอ ไอเนี่ยถือว่าเป็นอาการที่ร่างกายของเราพยายามจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจนะคะ ไอนำมาซึ่งอาการอีกหลายๆอย่างทีเดียวบางครั้งอาจจะทำให้ป่วย ส่งผลทำให้น่ารำคาญใจ รบกวนคนรอบข้าง บางทีอาการไอหายไปได้เองอะค่ะ แต่ว่าอีกหลายๆครั้งทีเดียวเนี่ย อาการไอไม่สามารถจะหายไปได้เอง ซึ่งอาจจะสืบเนื่องมาจากอาหารที่เรากินเข้าไปก็ได้ เพราะฉะนั้นในวันนี้จะมาลงในรายละเอียดไปด้วยกันนะคะ ว่าเมื่อมีอาการไอขึ้นมาแล้วเนี่ย อาหารอะไรบ้างที่ควรจะหลีกเลี่ยง แล้วอาหารอะไรที่เราควรจะกินไปเพื่อที่จะช่วย นอกเหนือจากนี้จะพามาติดตามกันด้วยนะคะ ว่ามีอาหารอะไรบ้าง ถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วจะช่วยสร้างภูมิต้านทานและภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับร่างกาย ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ อาหารบางอย่างมีส่วนทำให้เราไอหนักกว่าเดิมได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารแสลงสำหรับคนไอ ได้แก่อาหารที่มีรสหวานจัด เช่น ของหวาน ขนมหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้สำเร็จรูป และน้ำหวานทุกชนิดค่ะ เนื่องจากน้ำตาลในอาหารนั้นทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดการอักเสบ และการติดเชื้อในร่างกาย ทำให้ผู้ที่ป่วยเป็นหวัด อาการไม่ดีขึ้น หรืออาจมีอาการหนักกว่าเดิมก็ได้ ช่วงที่ไอมากจึงควรต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานๆเป็นการชั่วคราวค่ะ อาหารหรือเครื่องดื่มเย็นๆ ความเย็นก็เป็นอีกหนึ่งตัวการที่จะกระตุ้นให้เกิดอาการไอ ช่วงที่เราเป็นหวัดและมีอาการไอจึงควรจะหลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มต่างๆที่มีความเย็น เช่น น้ำเย็น น้ำแข็ง ไอศกรีม เป็นต้น อาหารรสจัดหรืออาหารมันๆ เป็นอาหารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองภายในลำคอ และกระตุ้นให้เกิดอาการไอมากขึ้น ผลไม้ฤทธิ์เย็นถึงแม้ว่าผลไม้จะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกาย แต่ก็ใช่ว่าเราจะกินผลไม้ทุกอย่างได้ตลอดเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้ฤทธิ์เย็นอย่างแตงโม แคนตาลูป หรือแตงไทย เพราะผลไม้ประเภทนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ที่มีน้ำมาก ส่งผลทำให้เกิดการระคายเคืองภายในลำคอ แถมความเย็นในผลไม้ก็ยังไปกระตุ้นให้เกิดอาการไอมากขึ้น และทำให้หายใจไม่สะดวกอีกด้วย ผลไม้ที่แข็ง ย่อยยาก และมีแป้งมากนอกจากผลไม้ฤทธิ์เย็นแล้ว ผลไม้ที่อุดมไปด้วยแป้ง มีลักษณะแข็ง เช่น มะม่วงดิบ มะละกอ หรือกล้วย ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดอาการไอได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะเมื่อเป็นไข้หวัด ร่างกายของเราจะมีอุณหภูมิที่สูงมากอยู่แล้ว การกินผลไม้ดังกล่าวจะทำให้ร่างกายต้องเผาผลาญพลังงานมาก ส่งผลทำให้เกิดความร้อนในร่างกาย และร่างกายก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนอาจทำให้ชักได้เลย นมและผลิตภัณฑ์จากนม ถึงแม้ว่านมจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่สำหรับผู้ที่แพ้โปรตีนจากนมแล้ว การหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิด ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียวนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์จากนมมีส่วนทำให้น้ำมูกข้นและเหนียวขึ้น จนอาจจะไปขัดขวางทางเดินหายใจ และทำให้หายใจลำบากขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีปัญหาอะไรกับการดื่มนม หรือกินอาหารที่ผลิตจากนมการดื่มนมอุ่นๆ หรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติก็จะช่วยเพิ่มวิตามินดี และจำนวนโปรไบโอติกส์ในร่างกาย ซึ่งสามารถช่วยป้องกันเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่เป็นสาเหตุของไข้หวัดได้ค่ะ สุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆ เนื่องจากแอลกอฮอล์มีฤทธิ์กดภูมิคุ้มกัน และภูมิต้านทานในร่างกาย แถมยังละลายตัวยาที่เรากินเข้าไปเพื่อแก้หวัด แก้คัดจมูก หรือลดน้ำมูก รวมถึงอาการไอมีส่วนทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงที่ป่วยและยังคงรักษาไข้หวัดอยู่ เราควรที่จะต้องลดละเลิกการดื่มสุรา รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดออกไปก่อนค่ะ ขนมปังและแครกเกอร์ โดยเฉพาะขนมปังที่ทำมาจากแป้งขัดขาว เนื่องจากแป้งขัดขาวสามารถย่อยและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วมาก ทำให้ร่างกายที่กำลังอ่อนแอเสี่ยงต่อการเกิดการอักเสบ และอาจจะมีการติดเชื้อโรคมากขึ้น ทำให้อาการป่วยที่เป็นอยู่แล้วหนักขึ้นกว่าเดิมได้ ถ้าเกิดอยากจะกินขนมปังในช่วงที่เป็นหวัดนะคะ ควรต้องเลือกกินขนมปังโฮลวีตหรือโฮลเกรนจะดีกว่าค่ะ และถ้าหากไม่อยากป่วยเราก็จำเป็นต้องเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำได้ด้วยการกินอาหารที่มีส่วนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ควบคู่กันไปกับการออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงหรือความรุนแรงจากเชื้อไวรัสต่างๆได้ซึ่งสารอาหารสำคัญที่มีส่วนในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่สามารถได้รับจากการกินอาหารก็ได้แก่ วิตามินดี วิตามินดี ดี แต่ถูกมองข้าม นอกจากช่วยในการดูดซึมแคลเซียมแล้วนะคะ เราพบข้อมูลด้วยว่าวิตามินดีนั้นมีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน โดยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันหลายๆกลไกนั้น จะได้รับการกระตุ้นจากวิตามินดี ทำให้ระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันเป็นไปได้อย่างปกติ และหากมีวิตามินดีในร่างกายเพียงพอ จะทำให้โอกาสการติดเชื้อลดลงอีกด้วย รวมทั้งยังลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาภูมิคุ้มกันต้านทานเนื้อเยื่อตนเองได้อีกด้วยค่ะ โดยในวัยทำงานต้องการวิตามินดีประมาณ หกร้อย ไอ ยู ต่อวัน ร่างกายของเราสามารถรับวิตามินดีจากธรรมชาติได้ทางแสงแดด เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ไปโดนแสงแดดในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ประมาณ ห้าถึงสามสิบ นาที โดยไม่ต้องทาครีมกันแดดค่ะ ส่วนอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามินดีก็ได้แก่เห็ดชนิดต่างๆ ตับ เนื้อปลาที่มีไขมัน ธัญพืชโฮลเกรน นม หรือผลิตภัณฑ์นมที่มีการเสริมวิตามินดีเป็นต้น วิตามินซีถือเป็นวิตามินยอดฮิตสำหรับคนที่อยากแข็งแรงนะคะ มีบทบาทในด้านระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเสริมความแข็งแรงของเยื่อบุผิว ที่มีหน้าที่ป้องกันการรุกรานของสิ่งแปลกปลอมต่างๆ รวมทั้งกระตุ้นให้ระบบต้านอนุมูลอิสระทำงานได้อย่างปกติ ส่งผลทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งทำหน้าที่ทำลายเชื้อโรคทำงานได้อย่างปกติ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคนในวัยทำงานต้องการวิตามินซีประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ส่วนอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามินซีนั่นก็คือผักหรือผลไม้สด เช่น ส้ม ฝรั่ง กีวี มะละกอ บรอกโคลี ซึ่งโดยปกติแล้วการบริโภคผลไม้ครั้งละประมาณ หนึ่ง กำปั้น วันละ สองถึงสี่ ครั้ง ก็จะได้รับวิตามินซีเพียงพอ เช่น ส้มเขียวหวาน สอง ลูก จะให้วิตามินซีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัม หรือเลมอน หนึ่ง ลูก จะให้วิตามินซีประมาณ แปดสิบสามจุดสอง มิลลิกรัมค่ะ วิตามินซีจะสลายตัวได้ค่อนข้างง่ายจากการสัมผัสกับแสงแดด หรือโดนความร้อนในการปรุงอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นผักที่ผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อนก็จะมีวิตามินซีลดลงค่ะ นอกจากนี้วิตามินซีอาจได้รับจากการบริโภคอาหารที่มีการเสริมวิตามิน เช่นเครื่องดื่ม หรือธัญญาหารเสริมวิตามินซี ธาตุเหล็ก เสริมภูมิต้านทาน ทำงานร่วมกันกับวิตามินซีธาตุเหล็กเป็นสารอาหารที่มีบทบาทในกระบวนการต้านอนุมูลอิสระของร่างกายค่ะ ส่งผลทำให้ผิวหนังและชั้นเนื้อเยื่อต่างๆ มีความแข็งแรง รวมทั้งทำให้การสร้างเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเป็นไปอย่างปกติ ธาตุเหล็กจึงเป็นสารอาหารที่มีบทบาทต่อระบบภูมิคุ้มกันอย่างมากทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังช่วยทำให้ร่างกายมีประสิทธิภาพในการทำลายเชื้อโรคที่บุกรุกเข้าไปได้เป็นอย่างดี แหล่งอาหารที่มีธาตุเหล็กในปริมาณสูงก็ได้แก่เครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อแดง ส่วนเนื้อขาวเช่นปลาไก่ จะมีเหล็กในปริมาณที่น้อยกว่าเนื้อแดงที่มีน้ำหนักเท่ากัน โดยผู้หญิงวัยทำงานต้องการธาตุเหล็กประมาณ ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนผู้ชายต้องการประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ส่วนวิธีการในการบรรเทาอาการไอด้วยตนเองในเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจิบน้ำอุ่นบ่อยๆ รวมถึงกินยาอม และมีการจิบยาแก้ไอ แต่อย่างที่บอกไว้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การบรรเทาอาการเบื้องต้นด้วยตนเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการไอเรื้อรังติดต่อกันเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบพบแพทย์เพื่อตรวจรับการวินิจฉัย และทำการรักษาอย่างถูกต้องตรงจุดต่อไป เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการรักษาโรคต่อมลูกหมากโต สักครู่เดียวค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคต่อมลูกหมากโตเป็นโรคที่คุณผู้ชายไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาดนะคะมีข้อมูลพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชายวัย สี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีระบุอย่างชัดเจนด้วยนะคะว่าผู้ชายอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปมีโอกาสจะเป็นโรคต่อมลูกหมากโตสูงถึงร้อยละแปดสิบค่ะอาการบ่งชี้มีหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะติดขัดปวดปัสสาวะมากๆหรือบางทีเนี่ยปัสสาวะไม่ออกแบบเฉียบพลันและปัสสาวะบ่อยในช่วงเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาติดตามรายละเอียดข้อมูลและคำแนะนำจากคุณหมอโรงพยาบาลวชิรพยาบาลค่ะว่าถ้าเกิดเป็นโรคต่อมลูกหมากโตแล้วเนี่ยจะมีวิธีการรักษาอย่างไรได้บ้างในขณะเดียวกันพอรักษาไปแล้วหายขาดหรือไม่ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
โรคต่อมลูกหมากโตเป็นโรคที่อยู่คู่โลกมานานนะครับ มันเป็นโรคของผู้สูงอายุครับ เมื่อผู้ชายเนาะมีอายุมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือความเสื่อมของร่างกายเนาะ ต่อมลูกหมากโตก็ถือว่าเป็นความเสื่อมหนึ่งของร่างกาย เพราะฉะนั้นยิ่งอายุมากขึ้นก็จะเป็นต่อมลูกหมากโตอย่างแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าผู้ชายมีอยู่แค่สามกลุ่มที่ไม่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนาะ ก็คืออันที่หนึ่งตายก่อนวัยอันควร อันที่สองก็คือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นขันทีเนาะ เช่นสูญเสียอัณฑะไปทำให้ไม่มีฮอร์โมนเพศชายนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อาจจะได้ฮอร์โมนเพศหญิงเสริมเข้ามากลุ่มพวกนี้ก็จะอาจจะโอกาสในการเกิดปัญหาโรคต่อมลูกหมากโตก็จะน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อสรุปง่ายๆว่าเมื่อไรก็ตามถ้าเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะคุณผู้ชายเนาะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตอย่างแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแต่ว่าใครจะอาการมากน้อยส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตหรือไม่แค่นั้นเองครับ ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเหมือนผมเปรียบเทียบเหมือนกับต้นไม้เนาะ พอเวลาอายุมากขึ้นเนี่ย ต้นไม้ก็มีการผลัดใบ ใบไม้ก็จะร่วงลงสู่โคนต้นต่อมลูกหมากก็เช่นกันเซลล์ของต่อมลูกหมากเนี่ยก็จะมีตัวที่มันตายไป นะครับเพียงแต่ว่าตัวที่มันตายเนี่ยมันสะสมอยู่เหมือนใบไม้สะสมอยู่ใต้ต้นไม้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีการกวาดล้างออกไป ครับเพราะฉะนั้นขนาดของต่อมลูกหมากก็จะ เพิ่มขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้น เซลล์ของมันก็จะพอกพูนขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นอันนี้อันที่หนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลา คนมีอายุมากขึ้นระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกาย ซึ่งเทียบง่ายๆเหมือนหยินกับหยางเนาะแต่เราก็มีระบบประสาทอัตโนมัติอยู่สองอย่าง พอเวลาอายุมากขึ้นระบบประสาทอัตโนมัติด้านหนึ่งเนี่ยมันจะทำงานมากขึ้นตามอายุที่มากขึ้นส่งผลให้ต่อมลูกหมากเนี่ยมีความตึงมากขึ้นครับตึงคือขนาดอาจจะไม่ใหญ่แต่มันรัดท่อปัสสาวะแน่นมากขึ้นครับต่อมลูกหมากกับท่อปัสสาวะเนี่ยมันจะอยู่คู่กันนึกถึงเหมือนกับไม้เสียบลูกชิ้น ไม้ตรงกลางเนี่ยเป็นท่อปัสสาวะลูกชิ้นที่หุ้มอยู่ก็คือต่อมลูกหมากนั่นเองครับพอเวลาอายุมากขึ้นลูกชิ้นลูกนี้มันก็ใหญ่ขึ้นนะครับพอสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติเปลี่ยนไปลูกชิ้นลูกนี้ก็รัดไม้ลูกชิ้นหรือรัดท่อปัสสาวะแน่นมากขึ้นก็จะเกิดปัญหาเรื่องของโรคต่อมลูกหมากโตครับผมเป็นสองกลไก สัญญาณเริ่มต้นของอาการต่อมลูกหมากโตก็คือการตื่นปัสสาวะเวลากลางคืน นะครับแล้วก็ปัสสาวะบ่อยขึ้น รวมถึงมีความรู้สึกอยากปัสสาวะโดยที่เราควบคุมเหมือนมันจะควบคุมไม่ได้ นะครับอยากฉี่ต้องรีบเลยนะครับอันนี้เป็นอาการเริ่มต้นเลยหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออาการเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเริ่มสังเกตว่าลำของน้ำปัสสาวะเนี่ยมันจะเล็กลงใช้เวลาในการปัสสาวะนานขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าอาการยังเป็นมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเริ่มมีอาการต้องเบ่งปัสสาวะให้ออกแล้วนะครับหรือปัสสาวะรวดเดียวไม่จบ นะครับคุณลุงคุณตาต้องฉี่หลายครั้งกว่าจะจบหนึ่งก๊อกอย่างเงี้ยนะครับ โรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยการรักษาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกแล้วอาการเริ่มต้นจะคือปัสสาวะกลางคืนแล้วก็ปัสสาวะบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนจะอั้นปัสสาวะไม่ค่อยอยู่ในส่วนนี้เนี่ยเราเรียกว่าอาการยังน้อยอาการน้อยเนี่ยเราสามารถปรับการพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราได้นะครับเช่นการลดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเนาะชากาแฟลดลงก็จะทำให้อาการปัสสาวะบ่อยหรือการลุกปัสสาวะกลางคืนเนี่ยดีขึ้นนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ทานน้ำเยอะๆหลังอาหารมื้อเย็น นะครับ นอนไม่นอนในอุณหภูมิที่มันเย็นจัดจนเกินไปนะครับ เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยประคับประคองให้อาการดีขึ้นในระดับหนึ่งโดยยังไม่ต้องใช้ยานะครับ แต่ว่าคนไข้ส่วนใหญ่พอเวลาอาการเป็นมากขึ้นการปรับพฤติกรรมแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอในคนที่มีอาการต่อมลูกหมากโตที่เป็นระดับอาการปานกลาง นะครับหรือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตคุณหมอก็จะพิจารณาการให้ยารับประทาน ยาก็จะมี ผลยากลุ่มที่เราใช้บ่อยมันจะคลายความแน่นความตึงการรัดของต่อมลูกหมากก่อนโดยไม่เปลี่ยนขนาดของต่อมนะครับอันนี้เป็นยา แบบแรกที่คุณหมอส่วนใหญ่มักจะสั่ง ให้คนไข้ได้รับประทานกันนะครับ แต่ในกรณีที่ต่อมลูกหมากมีขนาดใหญ่มากๆยาอีกกลุ่มเพื่อช่วยลดขนาดของต่อมลูกหมากเปลี่ยนจากลูกชิ้นจัมโบ้ให้เป็นลูกชิ้นเล็กลงก็ เป็นยาที่อีกกลุ่มหนึ่งที่แพทย์อาจจะพิจารณาใช้ ครับ เมื่อไหร่มีอาการผิดปกติเนาะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะบ่อยหรือปัสสาวะควบคุมไม่ค่อยได้หรือว่าลุกปัสสาวะเวลากลางคืนนะครับ อันนี้ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นถ้าเมื่อไหร่เริ่มมีปัสสาวะเบาลงนะครับแล้วก็เริ่มจะต้องเบ่งอันนี้ถือว่ามีอาการเยอะละนะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดควรจะมาพบแพทย์โดยเร็วนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยการรักษาโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็เป็นโรคที่แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปสามารถที่จะให้การรักษาได้ในเบื้องต้นซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าพบแพทย์ได้ง่าย แล้วก็ขอเพียงแค่กล้าที่จะเปิดปัญหานี้กับคุณหมอหรือว่ากับคนในครอบครัวให้เขาพาเราไปพบแพทย์ก็ได้นะครับยาปัจจุบันนี้ราคาก็ไม่ได้สูงผลข้างเคียงก็ดีขึ้นตามลำดับผลข้างเคียงก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นพบแพทย์สำคัญ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต่อมลูกหมากโตบางครั้งมีอาการคล้ายกับมะเร็งต่อมลูกหมาก เราอย่าเผลอไปซื้อยากินเองรักษาต่อมลูกหมากโตโดยที่หมกปัญหามะเร็งต่อมลูกหมากเอาไว้นะครับจะทำให้เราวินิจฉัยมะเร็งต่อมลูกหมากได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นการพบแพทย์ตั้งแต่ต้นมือ และการสร้างความมั่นใจว่าเราไม่ได้หลงรักษาต่อม ลูกหมากที่เป็นมะเร็งโดยคิดว่าเป็นเพียงแค่ต่อมลูกหมากโตครับ
ในเมื่อเราทราบข้อมูลแล้วนะคะว่าโรคต่อมลูกหมากโตมักจะมากับคุณผู้ชายที่มีอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชายแล้วล่ะที่อย่ามองข้ามโดยเด็ดขาดค่ะจำเป็นที่จะต้องสังเกตตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาของการขับถ่ายปัสสาวะและถ้าเกิดพบความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีอาการจะได้ไม่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอย่างที่บอกไว้ทุกครั้งรู้ก่อนรักษาได้ค่ะ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะกลับมาติดตามรายการคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ